เอาละสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผม PYCSRJ และแน่นอนคุณอยู่กับ Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 นั่นเอง เข้าไปดูเนื้อเรื่องกันต่อเลยดีกว่านะครับเพราะผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกันว่าเล่นถึงไหนแล้วนะฮะ ไปเลย เอ๊ะโหผมข้ามมาไกลแล้วเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องราวต่อจากของคาคาชินะครับผม ที่ว่าพวกเขาได้บุกไปทำภารกิจนั่นเอง แล้วภูมิของเราเด็กหนุ่มภาคจบโอเคเราไปเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันนะวิถีแห่งแสงสว่างแล้วก็จะมีวิถีแห่งเงามืด แต่ทุกอย่างเราเล่นไปแล้วนะครับเราจะเล่นอันนี้ก่อนแล้วกันไปเลย ลินถูกลักพาตัวไป ลินจะถูกลักพาตัวนะฮะ
さて、
เอาละ
ここからは二手に分かれる。
ตอนนี้เราแยกกันเป็นสองกลุ่ม
みんな頑張るんだよ。3。
แยกย้าย นาโตะก็สั่งแบ่งภารกิจนะครับ
港と離れたかかしたちは一路、目的地カンナビ橋を目指した。時に対立し、それでも協調し、彼らは進み、果たして数日後、ついに目的地の目前まで到達した。敵地を進む3人、ただならぬ緊張感が張り詰める。
ผมจะปล่อยให้ทุกคนฟังซับแล้วก็อ่านซับไปนะครับผมจะพยายามไม่พูดแทรกนะฮะ
そんな中、それは起こった。
เดี๋ยวศัตรูนั่นเอง ลิน
こいつは預からせてもらう。
お前、
ครับอย่างนี้ไปแล้วนะ
リンに何をした？
安心しろ。ただ眠っているだけだ。こいつはいろいろと使えそうなんでな。
リンを返せ！
ลินมานะ
カカシ、すぐに追いかけるぞ。おい、カカシ！
คาคาชิ
カカシ。
เอ้าซึม
二人でこのまま任務を続行する。
なんだと。お前何言ってんのか自分で分かってんのか。
ああ。
リン
ลินล่ะจะว่ายังไง
はどうすんだよ。
リンは後回しだ。敵はこっちの作戦を知りたがってる。
ตูอยากรู้แผนของเรา ยังไงก็ไม่ฆ่าในทันทีหรอกนะ
すぐに殺されることはない。
โอเคผมเข้าใจคาคาชินะครับ
それより問題はこっちの作戦が知れることだ。
ว่าภารกิจมาก่อนเพื่อนพ้องนั่นเอง
忍びなら任務遂行が絶対。
ที่กด
それが掟だ。
掟だ。今はそんなことより大切なことがあんだろう。リンはなんだ、同じ班の仲間だろう。俺はお前をずっと医療忍術で助けてくれた。ずっと俺たちを支えてくれた大切な大切な仲間だろうが。
เพื่อนคนสำคัญไม่ใช่หรือไง
それが
จึงทำอย่างนั้น
リンの任務でもあった。
เพราะเป็นภารกิจของเธอ
もういい。お前と俺とは元から水と油だ。
เข้ากันไม่ได้เหมือนน้ำกับน้ำมัน
これ以上話しても
แต่พูดมากไปกว่านี้ก็มีแต่เสียเวลาเปล่า
時間の無駄だ。
お前は何も分かっちゃいない。
โอปิโตะถึงกับแยกทางเลยนะครับผม
掟を破った奴がどうなるか。
確かに忍びの世界で
ย้ำหน้าว่าเป็นสวะ
ルールや掟を破る奴はクズ呼ばわりされる。けどな、
แต่ว่านะ
仲間を大切にしない奴はそれ以上のクズだ。俺は
ของคาชิ
リンを助けに行く。
คำพูดของโอปิโตะนะครับไม่ใช่คาคาชินะเมื่อกี้ ทั้งคู่แยกทางกันไปแล้วนะครับ โอบิโตะจะไปช่วยลินส่วนคาคาชิจะไปทำภารกิจต่อนั่นเอง ถ้าเป็นรังลับของศัตรูนะครับ นี่นี่ นี่ ลิน
この女なら現実の中だ。
ติดอยู่ในคาถาลวงตานะหากคาคาถาก็ต้องคู่พวกเราซะก่อน
実を解きたきゃ俺たちを倒さねえとな。
เอาละ
だが、そんなことお前にはできはしない。
มือสั่นนะฮะเกิดจากความกลัวนั่นเองลิน
俺が必ず。
ฉันน่ะ ยังไงก็จะต้อง เข้ามาบุกช่วยลินนะครับตัวคนเดียวโอบิโตะ โค่นไอเซกิซะทำการต่อสู้ในสภาพที่ไม่สามารถใช้ทำให้ตายได้โอเค มา
お前一人で行くのは大した度胸だ。しかし度胸があったとしても
นี่แน่ นี่แน่
どうにもならないものがある。
โอ้โหโอเค
今のお前が
เอาเดี๋ยวทุกคนขอโทษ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 
まさにそうだ。
เฮ้ย ไปต่อกันเลย โอ้นะเมื่อกี้นะ เหมือนครั้งที่แล้วอีกแล้ว
お前の命はここで終わる。残念だが。
ขาพึ่ง นี่แน่ไฟยักษ์
まだ腕が震えやがる。
เฮ้ยเฮ้ย เวนนี่แน่ใช้คาถา
恐怖は自分の弱さだ。乗り越えろ、オビト。
ใช้แบบวิชาพรางตัวนะครับผม
もう少しでリンを。
นี่แน่ใช้เพลิงอันเข้าไปออกแตกปุ๊บ
もう少しで女を助けられるとでも思っているんじゃないか。
ไม่ทันหายตัวหรอก ระหว่างการต่อสู้เขาก็จะสนทนากันไปนะครับผม
やはり考えも行動もガキだな、お前は。この俺が貴様ごときに本気を出していると意外と粘れ。
ซึ่งผมก็อ่านไม่ทันเนาะผมว่าผมจดจ่อการต่อสู้อยู่ นี่เนี่ยคาถาไฟ นี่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 แน่
どうやらお前を過小評価していたようだな。
คาถาเพลิง ไฟยักษ์ นี่แน่ โอ้ไม่เคยโดน นี่ นี่แน่เตะเข้าไป โอบิโตะเป็นคนตระกูลของโอชิวะนะครับผมเขาจะใช้คาถาไฟเก่งเลยล่ะ นี่แน่เผาเข้าไป ร่วง นี่แน่เข้าไปหนึ่งที มาดิ เคลียร์โดยเหลือพลังชีวิต 50%
ほう。
おい、
เอ้ย
遊びはその辺でやめとけよ。
เลิกเล่นได้แล้วนะ
ああ。忍法迷彩隠れの術。
ninja สีร่างอำพัง เอาแล้วโอบิโตะ ไม่เห็นนะฮะตอนนี้เขายังไม่มี เนตรวงแหวนนั่นเอง โอ้ล่วงโดนชก โอ้โหกินไปลูกขนุนเลยฮะจังหวะนี้
俺は
อันน่ะ ลิน
頑張れオビト。私ずっと応援してるからね。
โอบิโตะจะเป็นคนที่หลงรักลินอยู่เสมอนะครับ
俺は
อ้าว
まだ
死ね。
ตายซะ คาคาชิเข้ามาช่วย
カカシ、
เฮ้ยคาคาชิ
どうしてここに？
ทำไมถึงมาที่นี่อ่ะ
まあ、お前みたいな弱虫忍者一人に任せておけないでしょう。
奴はガキのくせになかなかの実力を持ってやがる。
ตอนนั้นเป็นเด็กแต่ว่าดู มีความสามารถมากพอตัวเลยนะ เพื่อความชัวร์
念のためだ、
sazuke
大佐。
ฉันจะสู้ด้วย
俺もやる。
ここからは俺がメインで行く。
ตอนนี้ฉันจะนำให้
バックアップ頼むよ、
ฝากช่วยสนับสนุนด้วยเราโอบิโตะ
オビト。行くぞ。
กันเลยมา โอนคักโกและไทเซกิซะปะเราจะไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้นะ
オビト、リンは無事なのか。
เอาได้เลย
遅い。それが
迷彩隠れの術。
リンは現実にかかっちまってんだ。
นี่แน่
だから。
まず俺たちを倒さないといけないってわけだ。
มันปักษา นี่หวด
情報は単純だろう。
นี่แน่โจมตีฮะ
忍法迷彩隠れの術。
มันปักษาเอาไม่โดนอ่ะเฮ้ย นี่แน่จัดไปหนึ่งที
しかしこの葉は随分と人手不足みてえだな、おい。てめえらみたいなガキを戦場に送ってくるなんて
เอ้ย
ガキじゃねえぜ。
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
子供であろうと
นี่แน่หัวเข้าไปหนึ่งที
実力があれば実戦に投入されるのは忍びとして当然だ。鍛錬システムがあんたの里とは雲泥の差ってことだよ。
ถ้าปักสามซะ นี่หัวเข้าไปฮะ
いちいちムカつくな、てめえは。
ตอนนี้คาชิก็ถือว่ามีความสามารถเก่งพอตัวเลย โอ้ยปาไอ้มีด ninja ใส่อะมาดิครับเฮ้ย มาดิครับนี่แน่อัดให้ ใส่เข้าไป จ้า ตอนนี้ยังใช้ท่าไม้ตายไม่ได้นะ
脇が空いたからといって気を抜くな。
ปักษา เราต้องไปหนึ่งทีเราใช้โอบิโตะบ้างฮะมานี่
ちょっと油断しただけだ。とはいえ、
นี่แน่
こいつら本当にただガキじゃねえな。
แล้วจะถามคืน นี่หัวเข้าไปนะฮะ
忍法
นี่
迷彩隠れの術。
ขาพึ่ง ขาไฟ ไฟบนยักษ์ ไอ้ลูกไฟยักษ์นะครับผม
調子に乗るんじゃねえぜ。
นี่อ๋อภาษาคอมโบแล้ว ฮะ
このガキ、
อีกนี่แข็งแกร่งจริงๆแน่นอนนะครับผมลูกของเขี้ยวเงินนะฮะ
やっぱ手強いな。
ninja ที่เก่งอันดับต้นๆของหมู่บ้านเลย อึ๊บ คาคาชิ
大丈夫だ、この程度。
ไม่เป็นไรแค่นี้
オビト。
ตัวข้างหลัง
じゃあな。
โอ้โห นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่คาคาชิเสียดวงตาไปนะครับ
カカシ、
เฮ้ย
おい、大丈夫か？
ไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรหรอก
お前、
ตาของนายนะ
目が。まだ死んだわけじゃない。
ยังไม่ตายหรอกนะ
それよりも気を抜くなよ、
ที่สำคัญกว่าอย่าเพิ่งประมาทโอบิโตะ
オビト。
かえってこの状況は使える。
แต่มันทั้งคู่เลยนะครับผม
俺が二人をやる。
俺はいつも口先だけでみんなに助けてもらってばっかだ。
เริ่มรำพันถึงตัวเองแล้วนะครับ
けどあの言葉だけは口先だけにしたくないんだ。
ในคาถาสีพรางตัวไอ้ซะ มีเนตรวงแหวนมาหนึ่งดวงแล้วนะครับผม
その目は。
ดวงตานั่น
オビト、
โตะ
お前、
นายเบิกเนตรวงแหวน
シャリンガンを。ここは仲間は俺が守る。
ทีนี้นะ เดี๋ยวจะปกป้องพวกนายเอง
おいおい、マジかよ。
เฮ้ย เรื่องจริงเหรอเนี่ย
やるぞ、オビト。
พร้อมนะโอบิโตะ
ああ。
ไป โคตรคักโกลงฮะ นี่แน่ตอนนี้ตัวหลักจะเป็นโอบิโตะแล้วนะครับคาถาเพิ่ม
油断はしない。
เฮ้ยหนึ่งทีซ้ำ
次の力をってやがるからな。
นี่
前より相手の動きが見える。
นี่นี่นี่ นี่แน่
シャリンガンの力
วด
なのか。
เข้าไปนะครับผม
ガキが調子に乗んじゃねえ。
นี่อัดเข้าไปหนึ่งที
何なんだこいつ。さっきまでとは全然違うじゃねえか。いるのは俺の手の中だぜ。
เดี๋ยวนะเฮ้ย นี่แน่
生きて帰れると思うなよ。
ครับปึ๊บนี่อัดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมอัดไปเรื่อยๆเราอะคน
了解。
นี่แน่คาคาชิ มาแล้วนะครับผมสูญเสียดวงตาไปหนึ่งข้างนะครับ
ガキども。
ไอ้คาถา ninja ของคาคาชิโดนหนึ่งครั้งสวย นี่แน่ เออ บักษา
助かるな。あいつはガキだ。
นี่นะครับ
経験の浅い奴らには必ず大きな隙が生まれる。
เอาละ นี่เป็นการประสานนะครับผมโอ้โหฟันก่อนเลย ตบทางซ้าย กระโดดขึ้น ปึ๊บ แล้วก็ไปข้างขวาหนึ่งที กระโดดขึ้นแล้วก็ โอบิโตะอุ้ยวิชาลำดาบอ๋อใช้ เนตรใช้ในวงแหวนนะครับผมสังเกตการก่อน ดึงจังหวะลงหนึ่งทีปุ๊บ ก่อนอื่นก็ตัวแรก อ๋อบอกได้2ดวงเลย เบิกได้2วงนะครับผมจริงๆก็จะมี1วง2วง3วงเป็นเหมือนลูกน้ำนะครับ เดี๋ยวเด็กพวกนี้ ลำบากนะครับผม
カトン
คาถาไฟ
豪火球の術。
ลูกไฟยักษ์ อัดใส่เลยโอ้โห
合わせろ、カカシ。
ไป มาเป็นการประสานของสองพวก นี่แน่ การศัตรูลงไปได้นะครับผม จบไป3 นาทีแล้วนั่นเองตอนนี้ การดูเนื้อเรื่องสนุกนะครับเหมือนดู anime ตอนนึงเลยนะครับเหมือนทอดแบบออกมาจาก cartoon เลยแหละ ชอบมาก อ้าว โอเคมาช่วยลินได้นะฮะ
来い。
ไล่
カカシ、オビト、助けに来たぞリン。もう大丈夫だ。
อาชิปิโต
人質を救って油断したか。
เป็นตัวประกันได้แล้วจะประมาทงั้นเหรอ
気緩めんのが少し早えんじゃねえの。
วางใจเร็วไปหน่อยไหมเจ้าผู้เด็กจากคนโนฮะ
木の葉のガキども。
ฮะ
ドトン
กระถาดิน
岩宿崩し。
ลายภูผา อ๋อเป็นการถล่มถ้ำนะครับ
やばい、
แย่แล้ว
みんな出口へ走れ。
ทุกคนไปหาทางออกเร็ว วิ่งหนีนะฮะตอนนี้ ผมจะพยายามไม่สปอยในเรื่องนะครับผม เราจะดูกันไปเรื่อยๆ เอ้า อ๋อโอบิโตะโดนหินทับ อาจจะรอดปะวะ อาจจะมีเสียงรถลาขับผ่านบ้างนะครับไม่ต้องกังวลอะไรไป ว่าเขารอดกันมาได้คาคาชิกับลินนะฮะ
大丈夫か、
อะไรเปล่าลิน
カカシ。
คาคาชิ
オビト！
โอบิโตะโดนทับร่างแหลก โอบิโตะโอ้ย
やめろ。
ดูเถอะ
いいんだ、
พอได้แล้วคาคาชิ
カカシ。
ดูเหมือน
俺はもうダメみたいだ。
จะไม่รอดแล้วล่ะ เอายอมตายนะฮะ
オビト！
โอบิโตะ
いや、そんな、
ทำไมต้องเป็นแบบนี้ด้วย
どうして。オビト！
โอบิโตะ
ちくしょう！
ฉันน่ะ
俺が初めからお前の言う通りに
ทำตามที่นายพูด
一緒にリンを助けに来てたら、
มาช่วยดินด้วยตั้งแต่แรกแล้วก็
こんなことにはならなかったんだ。
คงไม่เป็นแบบนี้หรอกโอบิโตะ
何が隊長だ、
หน้าอะไรกัน
何が上忍だ。
จุดนี้อะไรกัน
そういや
จริงสิ ลืมไปเลย
忘れてたぜ。俺、
ฉันยังไม่ได้ให้ของขวัญแสดงความยินดี
お前に上忍祝いのプレゼント
กับการที่นายได้เป็นโจนีเลยนะคาคาชิ
やってなかったな、カカ
คิดมาตลอด
何がいいかずっと考えてたんだ。でよ、
ว่าจะให้อะไรดี ตอนนี้แหละ
今
ออกแล้วล่ะ
思いついた。何？
วางใจได้
安心しろ。
มันไม่ใช่ของไร้ประโยชน์ ที่ไม่จำเป็นหรอก
役に立たない余計なもんじゃない。この
เนตรวงแหวนนี่
俺の写輪眼
ฉันยกให้นาย
やるからよ。
ผมให้ในวงแหวนกันหนึ่งข้างเลยนะครับ
里の奴らが
ไม่ว่าคนในหมู่บ้านจะว่ายังไงก็ตาม
なんて言おうと、お前は
นายคือ ตัวนี้อย่างเต็มภาคภูมิ
立派な上人だ。それが俺の気持ちだ。
โอ้ยขนลุกเลยนะครับฉากนี้
受け取ってくれ。俺はもう死ぬ。けどお前の目になってこれから先を見てやるからよ。
น่าจะให้ลินทำการปลูกถ่ายดวงตาให้เรียบร้อยแล้วนะครับคาคาชิกับโอบิโตะนะครับ ได้ใช่ว่าได้ใช่
カカシ、
คาคาชิ
リンを連れて早く離れろ。まだ敵の援軍が来る。
オビト、でも。
いいから行け。リン。
ドトン、烈の天将。
ต่อมือเพื่อนพระสุธา
リン、早く捕まれ。
ยังคงอะไรอาวรกับโอบิโตะอยู่นะครับลิน โอบิโตะ
カカシのやつとはせっかく仲良くなれたのにな。
อ้าว
リンには結局
อ๋อยังไม่ได้สารภาพรักกับลินเลยนะครับโอบิโตะ
告白できなかったな。
หลงรักลินมาตลอดนั่นเอง อยากจะอยู่
もっと一緒にいたかったな。
กับทุกคนให้มากกว่านี้ชะมัด ลินกับคาคาชิก็หนีมาได้นะครับ
オビト。
ดูทรงว่า part นี้น่าจะเล่นแค่ part เดียวนะ เวลาเริ่มนานแล้ว ถ้าเล่น part อื่นนิด เป็นครึ่งชั่วโมงแน่นอนเป็นครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงแน่นอน
リンを頼むぜ。ちくしょう。
ว่าเอ้ย
やるぞ。
ลุยเลย
俺は
ฉัน
死んだのか。
ตายแล้วงั้นเหรอ
ここは。
ที่นี่มัน
気がついたみたいだね。
ดูเหมือนจะได้สติแล้วนะ
先生、
อู้
どうして？
ทำไม
この区内の術式は
ไม่ใช่คาถาบนมีดอะเป็นซักนำทาง
俺が時空間忍術で飛び回るための目印なんだよ。
ก็ใช้คาถาข้ามมิติไปที่ต่างๆยังไงล่ะ
じゃあ敵は？
แล้วศัตรูล่ะ
俺が全員倒したよ。
กูจัดการไปหมดแล้ว
リン
ดินล่ะ
はどこなんです？
ดินอยู่ไหนครับ
間に合わなくてすまなかった、
ตัวที่มาไม่ทันนะ
カカシ。
คาคาชิ
話は全部
ดินอะ
リンから聞いたよ。
เราได้เล่าฉันฟังหมดแล้ว
第三次忍界大戦。
มหาสงคราม ninja ครั้งที่ 3การต่อสู้อันยาวนนั้น
その長きにわたる戦いは、
ได้จบลงกับการเสียสละชีวิตของ ninja ที่ไร้ชื่อเรียงนามจำนวนมาก
名もなき多くの忍びたちの犠牲によって終結した。そして
แต่ขณะเดียวกันเหล่าวีรบุรุษผู้เรื่องชื่อ
同時に名だたる英雄たち、
ต่างก็ทิ้งตำนานไว้ให้เล่าขานกันสืบต่อมา
語り継がれる伝説を残した神奈備峡の
ที่สะพานคานาบิ
戦い。その日、
วันนั้นหมู่บ้านโคนาฮะนาคุเระ
この葉隠れに
มีวีรบุรุษที่มีเนตรวงแหวนถือกำเนิดขึ้น 2คน
二人の写輪眼を持つ英雄が生まれた。一人はその名を慰霊碑に刻み、
คนหนึ่งถูกจารึกไว้บนแผ่นป้ายสุสาน
一人は後に
อีกหนึ่งคนถูกเล่าขานภายหลัง
写輪眼のかかしと呼ばれ、
เนตรวงแหวนคาคาชิ และชื่อเสียงกระจอนกระจายไปไกลถึงต่างแคว้น
他国にまでその有名を轟かせるのである。
มันใช้ศัพท์อ่านยากเหมือนกันนะบางที
しかし
<coughs> เอาว่า
時代の波は
กระแสแห่งยุคสมัยได้แปรเปลี่ยนกระทั่ง
その英雄譚すらも
การเล่าขานตำนานวีรบุรุษ
非情の現実へと転戦させる。争いも
กลายเป็นความจริงอันโหดร้ายแทน ทั้งการต่อสู้
苦悩も
ความทุกข์ทรมาน และความเกลียดชัง
憎しみも途絶えることなく
ยังคงอยู่ต่อไป
未だ続いている。
ไม่อาจหยุดลงได้ สมรภูมิของเราเด็กหนุ่มภาคจบได้จบลงไปแล้วนะครับผมเราได้รู้เรื่องราว ของคาคาชิโอบิโตะมากขึ้นนั่นเอง เอาละ โอเค น่าจะเล่น part นี้ part เดียวก่อนนะเพราะว่า เล่นต่อไปนี่เป็น1 ชั่วโมงแน่นอนเกรงว่านะครับผม เอาละเดี๋ยวครั้งต่อไปผมจะมาเล่นวิถีแห่งเงามืดหนทางที่แยกจากกันแล้วก็ เรื่องราวหนทางที่แยกจากกันแล้วก็เจ้านี่นะครับผม ก้าวความตายอยู่ในขุมนรกนั่นเองผมจะเล่นนะของ part นี้ถ้าเกิด มันไม่นานเกินไป หลังจากคราวนี้นะครับอ๋อและขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม PYCSRJ ก็ต้องขอฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาต่อกันเองแต่วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ